ญี่ปุ่นแล้วให้กิน misterdonut นะคะ เดี๋ยวจะลองซื้อไปกินดู misterdonut 8 ชิ้น 1,409 เยนค่ะ เขาบอกว่าถ้ามาญี่ปุ่นต้องกินนะคะ มันจะอร่อย misterdonut นี่ซื้อมา8 ชิ้นเท่าไหร่นะ1,409 เยนโหน่ากินมากเลยอะนี่เดี๋ยวให้ดูเดี๋ยวให้ดู น่ากิน น่ากินสุดเลยอะชิมอะไรอะเอาพอนดาริงไงอันนี้พอนดาริง <laughs> ชิมพอนดาริงสองข้อ อร่อย เหนียวนุ่มมาแป้งอร่อย อร่อยค่ะ